สวัสดีค่ะทุกคน ก่อนอื่นเลยต้องขอขอบคุณน้องคนนี้มากๆนะคะ ที่ส่งของขวัญมาให้เรานะคะ น่ารักมากๆ ขอบคุณมากๆเลย โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมา เอ่อช้อปปิ้งกันนะคะ มาซื้อของกันใน Select Shop มันเป็นแบบ อีเวนต์ครบรอบ สอง ปีรอบที่ สอง นะ ก็จะมีของประมาณนี้ ประเด็นเลยเนี่ยก็คือเราอยากได้ของรางวัลนะคะ นี่ก็จะมีชุดสองชุด มีชานมไข่มุก มีรองเท้านะคะ อันนี้เป็นของรางวัลน่ารักมากๆ ปกติเนี่ยไม่เคยซื้อของในนี้เองเลยนะ คือจะสั่งซื้อตลอด แต่ว่ารอบนี้ของรางวัลน่ารักมากๆ ต้องลงทุนซื้อเอง <laughs> แต่เดี๋ยวเราจะต้องมาเติมเงินกันก่อนนะคะ อีกแล้ว <laughs> เติมอีกแล้ว ตอนแรกกะจะไม่เติมแล้วนะ กะจะรอแบบขึ้นเดือนใหม่แล้วค่อยเติม ไม่รอดนะคะ โอเค พร้อมช้อปปิ้งแล้วค่ะทุกคน กลัวซื้อของซ้ำมากเลยอ่ะ กลัวแบบว่าซื้อไปแล้วแล้วก็ซื้อซ้ำอีก <laughs> เสียดายนะ จริงๆอ่ะ รู้สึกแบบเป็นคนที่ไม่ชอบให้เพชรเหลือน้อยด้วยนะคะ แล้วเนี่ยถ้าเกิดซื้อก็คือ เพชรหายไปเยอะเลย <laughs> แต่ว่าไม่เป็นไรนะคะ เพื่อรองเท้า น้องน่ารักมากจริง ต้องยอม อืม แต่ว่าบางชิ้นเราก็มีแล้วนะ แต่เราจะมาส่งให้น้องๆกันนะคะ มาซื้อของกันเลยดีกว่าเนาะ ในที่สุดนะคะก็ได้รองเท้าแล้ว ครั้งแรกเลยอะ <laughs> ไม่เคยได้ของรางวัลซื้อครบมาก่อนเลยอะ <laughs> จริงๆแอบตื่นเต้นนะเนี่ย โอเคได้ของแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมาใส่ให้ดูกันเลยนะคะ เดี๋ยวขอแต่งตัวก่อน อืม เดี๋ยวให้ดูแบบ finish look ทีเดียวเลย <laughs> สรุปก็คือ ชุดเดิม <laughs> เปลี่ยนแค่ตากับผมนะ แต่ว่าแต่งนานมาก <laughs> งงตัวเองเหมือนกัน โอเค ตอนนี้มีเรื่องจะสอบถามทุกคนนะคะ ถ้าเกิดใครรู้ก็ช่วยตอบหน่อยนะ ก็คือ display อันเนี้ยมันไม่ยอมเปลี่ยนตามชุดที่เราเปลี่ยนนะ ปกติมันจะเปลี่ยนอัตโนมัติใช่ไหม เหตุเนี่ยเกิดมาจากที่ว่าเราเคยมาเปลี่ยนสี background ตรงนี้นะคะ แล้วพอไปกดโอเคปุ๊บกลับมาเนี่ย แล้วพอเราเปลี่ยนชุดอะรูปมันไม่ยอมเปลี่ยน มันจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อเรามาทำอย่างเงี้ย เออ ทุกครั้งเลย ไม่รู้แก้ยังไงนะ ถ้าเกิดใครรู้นะคะ บอกทีนะ จะขอบคุณมากๆ <laughs> แก้ไม่ได้อ่ะ แล้วก็จากกิจกรรมนะคะที่เพิ่งจบไป ที่แจกชุดวิ่งเร็วนะ ชุดเก็บไข่อีสเตอร์ น้องคนนี้นะคะ เป็นคนที่ได้รางวัลไปนะ ต้องขอบคุณทุกคนมากๆที่เข้าร่วมกิจกรรมของเรานะคะ <laughs> ตอนแรกนึกว่าจะไม่มีคนเล่นแล้วนะเนี่ย โอเค รอบหน้าเดี๋ยวมีอีกแน่นอน แต่ว่าต้องเว้นก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมันจะถี่เกินไป <laughs> นะ โอเค เดี๋ยววันนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนะที่ถามไปเมื่อกี้ ถ้าเกิดใครรู้ช่วยบอกทีนะ ปัญหาโลกแตกมากๆเลยอะ <laughs> ไม่รู้จะแก้ไงดี ไปหาวิธีแล้วก็หาไม่เจอ <laughs> แล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วก็กิจกรรมใหม่ๆ เดี๋ยวเราจะมีมาอีกแน่นอนนะ ใครที่อยากลองรองเท้าคู่นี้ เดี๋ยวเราจะทิ้งรหัสอวตารไว้ให้นะคะ ให้มาลองใส่กันดูนะ เป็นอวตารผู้หญิงนะคะ วันนี้ไปจริงๆแหละ บ๊ายบาย